เห็นไหมคะเพื่อนๆตึกด้านหลังนะคะ อาคารตึกด้านหลังนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเห็นตึกอพาร์ตเมนต์ข้างหลังแล้ว ชั้น top floor เลยนะคะ top floor เลยนะคะสองอพาร์ตเมนต์นะคะ อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในตัว city นะคะ เดี๋ยวแป๊บเดียว เราอยู่โอเคนะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใน city นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ถอยไปนี้มากไม่ได้ <laughs> ตกท่อน้ำนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ พี่คิมพาลูกค้ามาดูแล้วนะคะสองครอบครัวนะคะสองครอบครัวนะคะ ลูกค้าชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใน city นะคะ ลูกค้าก็เป็นวัยใกล้เกษียณนะคะใกล้เกษียณอายุแล้วนะคะเขาชอบมากเลยนะคะ ห้องอพาร์ตเมนต์นะคะ มีสี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ30 ล้านนะคะ อีกอันหนึ่งก็60 ล้านนะคะ ชั้นข้างบนสุดก็90 square meter นะคะพร้อมเฟอร์นิเจอร์หมดเลยนะคะ นี่คืออพาร์ตเมนต์มือสองนะคะอพาร์ตเมนต์มือสองที่เราขายนะคะ ลูกค้าดีใจมากลูกค้าปลื้มมากเลยนะคะ It's all working today and we have appointment to show my customer on top the new apartment inside the city. It is a great location ค่ะ So the apartment inside the city, square meter is about